เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นคุณลุงค่ะ ลุงปั่นจักรยานเห็นแล้วหวาดเสียวแทนงานนี้รับรองไม่ร่วง ไม่ร่วงไม่พอยังมีอะไรอีกเดี๋ยวมาดูเห็นไหม
อุ๊ย
อุ๊ยทางมันแคบจริงๆนะ
อยู่ มันมันโหนี่เซียนมากเลยนะ
แล้วเราซิ่งนะซิ่งนะ
ลุ้นไปด้วยเออนี่ปั่นจักรยานนะคุณนี่คุณลุงใช่ไหม
ใช่
คุณลุงเนี่ยอายุเยอะแล้วสิ
โอ้ปั่นแล้วก็หวาดเสียวเนี่ยแบบยิ่งจังหวะที่แบบมันขึ้นเนินมันก็วู้วู้เนี่ยเห็นไหม
เออ อะไรนะอะไรนะ
มันก็แบบมันมันเหินอะเหินอะวู้ขึ้นมาดิสิเห็นไหม
<laughs> เอาเอาวิวนะ โอเค
เออนี่ถ้าเกิดเป็นเสือหมอบนี่แบบว่าอ่าพี่แกเท่เลยนะเท่เลยนี่เห็นไหมดูสิไม่เสียทรงนะปั่นออกซ้ายไปสุดๆเนี่ยคุณผู้ชมนี่จังหวะหน้า
อ่า นี่นี่นี่เฮ้ยเมื่อกี้แม่ตัดเร็วนิดนึงน่าจะแบบจังหวะเลี้ยวขึ้นสะพานนะ
ฟ้าบอะฟ้าบอะเออตรงหักศอกอะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคลิปนี้เป็นการเดินทางของชาวชุมชนอัลฮุดาอยู่ย่านมีนบุรีที่เขาต้องใช้เส้นทางนี้คือมันติดคลองเลยแล้วทางมันแคบถ้าไปถนนใหญ่อะคุณกายรถมันจะติด
เออเออเออ ครับ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่ามาเลยเนี่ยเส้นทางนี้แหละเนี่ยพื้นที่แบบนี้คือปราบเซียนเหมือนกันนะเส้นทางแคบๆแต่เขาบอกว่าน้ำใจกว้างๆนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
อืม คือลุงเนี่ยปั่นมาตั้งแต่เด็กไงเนาะแล้วก็เหมือนกับคนในชุมชนด้วยก็เชี่ยวชาญเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ อืม เออ
นะแล้วก็ลุงน่าจะฝากบอกว่าอายุเป็นแค่ตัวเลขไอ้หนู
ถูกต้องนี่ให้หลับตาปั่นยังปั่นได้เลยอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมดูชำนาญเอายังอยู่ที่เส้นทางแคบๆของตำรวจนายหนึ่งบนโรงพักตลิ่งชันออกจากพื้นออกพื้นที่ทีไรเป็นเรื่องเอาดูคลิปเห็นไหม
เอ้ย
นี่ เห็นไหม พี่เบ้าพี่เบ้า
เฮ้ย โอ้
โอ้โห นี่ไงเขาถึงบอกว่าคุณตำรวจห้ามมีพุง เพราะว่าถ้ามีพุงก็จะลอดทางนี้ไม่ได้ทุกคนต้องฮึบเขมวไว้แล้วก็กั้นหายใจเห็นไหมคุณกาย ซอกนี้มันแคบนะคุณหัวเราะอะไรคุณรู้จักตำรวจมีพุงเหรอฮะ ฮะ
ผมขอไม่พูดแล้วกัน
อ๋อเหรอโอเค ดิฉันไม่คุ้นเลยอะไม่คุ้นเลยจริ
ผมไม่ ผมไม่ขอพูดนะคุณเหมือนฝันเรื่องนี้
งๆ เอ อนี่ฉันไม่คุ้นเลยจริงๆนะอย่างนี้นะเอาคุณผู้ชมเรื่องนี้ผู้ใช้ TikTok นะโกโก้ผู้หมู่ไม่รู้ทางโพสต์การปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมไปติดอยู่ตรงซอกเงี้ยผู้หมู่บอกว่าคือเพิ่งย้ายมาจากโรงพักตลิ่งชันได้หนึ่งเดือนสิบวันคือเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่
อ๋อ
อ่าไม่คุ้นเส้นทางก็เลยพา buddy มาด้วยก็เลยสงสัยก็ต้องให้ buddy นำทางแต่แหม ดูงานแล้วคุณผู้ชมคือตำรวจเนี่ยเขาต้องไปได้ทุกที่ใช่ไหมเขาต้องมีความพลิ้ว
อืม
อ่าต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันจุดไหนก็ต้องแบบเออลัดเลาะไปให้ได้แต่ด้วยความที่ผู้หมู่คนนี้ยังไม่รู้เส้นทางว่าเออไปจุดนี้มันอาจจะไปเจอซอกแคบๆได้นะคะอืม
ครับชื่นชมตำรวจด้วยเนาะไม่ว่าจะไปยากแค่ไหนก็เข้าถึงพี่น้องประชาชน
อ่า ชาวบ้านบอกว่าขอบคุณที่ดูแลพื้นที่ไม่มีแผ่ว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ